ฟินได้ทุกฉากเล่นสมจริงได้ทุกบทบาทกันจริงๆเลยนะคะสำหรับพระนางเคมีดีๆจากละครรักท่วมทุ่งอย่างพี่ออกัสวชิรวิชญ์และน้องน้ำฟ้าธัญญภัสร์ที่บอกได้เลยค่ะว่าเอาอยู่ในทุกๆซีนล่าสุดกับเบื้องหลังสุดฟินอีกหนึ่งซีนที่ทำเอา เอฟ ซี เขินแทนกันไปแล้วกับฉากเลิฟซีนของคู่นี้เขาละค่ะเบื้องหน้าที่ว่าเรียวแล้วนะคะเบื้องหลังนั้นเรียวกว่ามากๆเลยล่ะค่ะ เอฟ ซ
สงครามแม่ผัวลูกสะใภ้ได้เริ่มขึ้นแล้ว
ี
พี่มานะจะเลือกมายมหรือว่าแม่
มานะเลือกใครไม่รู้ แต่พี่เลือกเรานะ ฝากติดตามด้วยนะครับ